สวัสดีครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ หลังวันสงกรานต์นิดๆอากาศยังร้อนอยู่ครับ จะพาไปเที่ยว แก่งตาดไซนะครับ ตำบลเมืองทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ รถพร้อมคนพร้อมครับ ไปกันเลย
เอ๊ะเอ๊ะมันจะนี้หรอ
ก่อนจะไปแวะทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับ
ฝันว่าอย่างไรมัน
ใกล้ถึงแล้ว
ปิดหรือเปล่า
ก่อนจะไปแก้งตาดไซนะครับ ก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาท ก่อนเข้าบ้านเมืองเก่าเกษตรสมบูรณ์นะครับ ก่อนเข้าเกษตรสมบูรณ์อยู่ประมาณ 3 กิโลนะครับเพื่อนๆ ลองมาชิมกันนะครับ ผมทานอยู่นี่ประมาณ 4-5 ครั้งก็รสชาติ โอเคครับ
กินน้ำมันนะ
กินน้ำอะไรก็ซื้อเอา
หนูกินได้ยัง หนูกินได้ยังอยากกินน้ำอะไร
พักทานอาหารกันก่อนครับ ส่วนมากเมนูหลักกับก๋วยเตี๋ยวครับ
น้ำเปล่ายายดากล้ากินน้ำมัน
ด้านหลังมีอะไรเอ่ย โอ้ทุ่งนานะครับ กำลังเกี่ยวข้าว ข้าวนาปังนะครับ โอ้หญ้าฟางนะครับ ถ้าอยู่เขตบ้านผมนี่ วัวชอบมากเลยนะครับ เพราะเขายังสดอยู่ครับ ไม่เหมือนฤดูที่เราทำนาปี เกี่ยวแล้วหญ้าฟางแห้งกว่านี้นะครับ ฟางหญ้าฟางนะครับฟางข้าวครับไม่ใช่ฟางหญ้าครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วนะครับ ช่วงนี้นั่งรอก่อนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
ไหนชิมดูเป็นยังไง
มาแล้วครับ
ดาก้าเผ็ดเด้อันนั้นกินไม่ได้นะ
เอาน้องกินเผ็ดเตี๋ยอันนี้เผ็ดเตี๋ย
ก๋วยเตี๋ยวครับ ชามละ10 บาท
เผ็ดทุกอย่างทุกอันเลย
โอ้หนูกินมั้งแบบ
ส่วนมากจะสั่งประมาณ 3 ชามหรือ 4 ชามขึ้น
ไปกับก้อนหมูเนี่ยต้องไปบอกเพิ่น
กินไหม
นะครับ
กินไหม
เพราะ
กินไหมฮะ
ถ้าเราสั่งน้อยแล้วเราไปขอเพิ่มถ้ารู้สึกว่าอร่อยแล้วขอเพิ่มสั่งเพิ่ม
ก็กินหมูกินอยู่น้ำตกก็ได้นะ
จะเป็นอีกรอบนะครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าเขามีแขกท่านอื่นเขาก็
เฮ้ยเดี๋ยวย่าสั่งกากหมูมาให้แล้ว
อ๋อน่า
จัดตามคิวนะครับมันจะขาดช่วงนะครับ
เดี๋ยวหนูกินกากหมูดีกว่า
เอา
น้ำ20 บาทนะครับเพื่อน
เอาอีกบ่นะ
หรือเพื่อนๆไม่ชอบ10 บาทจะมีชามละ30ก็มีนะครับ
เอา
แต่เราถนัด นี่ครับ10กว่าชามครับ บ่งบอกถึงว่าถึงความอร่อยเขาด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่อร่อยจริงเราคงไม่กล้าสั่งเยอะขนาดนี้นะครับ อิ่มท้องแล้วเตรียมเดินทางกันต่อครับ แก้งตาดไซ ตำบลนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ไปเล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับ เดินทางต่อกันเลย
อิ่มท้องแล้วครับ